เอ๊ะกุญแจรถหายไปไหนนะ เมื่อวานจำได้เราก็ใส่ไว้ในกระเป๋านี่นา เอ๊ะพี่พันธุ์เอารถไปใช้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองถามพี่พันธุ์ดูก่อนสิ พี่พันธุ์ พี่พันธุ์โห มาไวจริงๆเลย
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณหนูเรียกผมแต่เช้าเลยนี่คุณหนูกำลังจะไปมหาลัยเหรอครับ
ใช่จ้ะพี่พันธุ์ตอนนี้หนูกำลังจะไปมหาลัย แต่ตอนนี้หากุญแจรถไม่เจอเลย พี่พันธุ์เห็นหรือเปล่า
ผมไม่เห็นหรอกครับคุณหนูเอาเมื่อวานคุณหนูใช้รถอยู่ไม่ใช่เลย ลองหาดูดีๆสิครับคุณหนู
อ้าวเหรอ แล้วมันจะหายไปไหน กระเป๋าก็ใบแค่นี้ แล้วมันจะหายไปไหน หนูก็ดูจนหมดแล้วนะ ค้นหายังไงก็หาไม่เจอสักที ไม่รู้อยู่ตรงไหน
คุณโน่ คุณโน่ครับ คุณโน่ทำของหลวง เออว่าแต่คุณโน่จะเอามะเขือยาวไปมหาลัยทำไมเหรอครับทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆนะครับ คุณโน่
เฮ้ พอดีนะเพื่อนไว้วันนี้ว่าจะกินส้มตำกัน ก็เลยเอามะเขือยาวไปเป็นกับแกล้ม
อะไรนะครับ คุณนุ่มจะเอามะเขือยาวไปกินกับส้มตำใครก็พากันกินกันครับคุณนุ่ม
ก็หนูนี่แหละที่ชอบกินมะเขือยาวกับส้มตำแล้วใครจะทำไม หรือว่าพี่มีอะไรอร่อยกว่ามะเขือยาวคะ
วายผักกินกับส้มตำมีตั้งเยอะตั้งแยะ